วันนี้เป็นวันที่ 8 เมษายน 2567 เขาบอกว่ามันจะเป็นวันที่ร้อนที่สุด ความจริงนะวันนี้เราบอกว่าเราคิดว่าเราจะออกไปข้างนอก ไปเซเว่นไปซื้อของอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเรามานึกดูในนั้นน่ะ ในคลิปในอะไรเขาบอกว่า วันนี้อย่าออกไปไหน อากาศมันเป็นพิษ แล้วก็ พระอาทิตย์มันก็อะไรนะมีพลังที่ร้อนที่สุด เราก็เลยไม่ไป ก็เลยว่าอยู่ในบ้านแล้วเราจะล้างรถ <laughs> วันนี้จะล้างรถซะหน่อย ล้างรถถ้าเราถือกล้องเนี่ย เราเอาไว้ไกลๆเนี่ย มันไม่ได้ยินเสียง เพราะว่ามันต้องมีซื้อไมค์ เหน็บหน้าอกนะเราไม่มี ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะเป็นคนประหยัด อะไรไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะทำยังไงดี อ๋อ เราต้องเอาสายยางมาก่อน อ๋อ สายยางมันอยู่นู้น ฉีดน้ำสายยางก่อน นี่คือน้องออดของเรา ห่างไกลแค่ไม้ มีจัก กับมือกลมนต์ดำ เอื้อมคว้ามือกำได้แต่ว่ามา น้องดุ๊กไปหยิบสายยางให้แม่หน่อยสิลูก ดุ๊ก แม่จะล้างรถแล้วแม่จะอัดคลิปไปด้วย ถ้าแม่ถือกล้องไปด้วย แล้วมันกล้องมันอยู่ไกลตัวแม่แล้วก็มันก็ไม่ได้ยินเสียง นี่น่าจะดีนะ กล้องหันมาทางรถนี่ เอาสายยางมาให้แม่ตรงนี้หน่อย โอ้โห ดูหลังคารถทีเนี่ยมันเป็นฝุ่นนะเนาะ โอ้โหเนี่ยขนาด นี่ก็จอดทิ้งไว้เป็นเดือนเลยนะเนี่ย โอ้โห เปิดน้ำมาเลยลูก จะฉีด ไม่ โอเคลูก ตบอันนี้น้ำ นี่แน่อ้าวไม่ตาย อย่างนี้เห็นเดี๋ยวเราฉีดน้ำตรงนี้ เสียงเราก็ได้ยินอยู่เพราะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ได้ยินเสียงเราถ้าแบบว่านั่น โอ้โหน้ำร้อน น้ำร้อนนี่ก็น้ำโหยังก็ ไม่เชื่อนะลูกมาจับดูสิลูกยังกับน้ำต้มสุกเลยอ่ะ โอ้ ลวกไก่ได้เลยเนี่ย ฮะ ไม่เป็นไรก็เรา รถไม่ได้โดนอะไรเรานะ ก็อย่าเอามือไปจับมันนะเปิดได้ลูกไม่เป็นไรก็แม่ก็ไม่ต้องเอามือไปบีบน้ำ มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ หาผ้ากันผ้านี่ผ้าขาวม้าเก่าได้ หาผ้าก่อน จริง ผ้าล้างรถมันก็มีน้องชายให้เป็นผ้าชามัว แต่ว่า ก็มันผืนใหญ่ <laughs> มันก็หนาด้วย เอาผ้าขาวม้าเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าท่าดี แล้วดูเอากล้องถอดถือตามแม่ยกมา ให้มันเห็นแม่ เออ ไปยืนทางนู้น แต่ให้พอโดนแดดก็อยู่ในร่ม มันเป็นเซลฟี่อะเนาะมันก็เลย ไม่รู้ว่ามันเห็นแม่หรือเปล่าลูกไม่ได้เห็นด้วยนะ ต่อไปถ้าแม่ให้คนมาช่วยเหลือแม่จะไม่ตั้งแบบเซลฟี่ละจะตั้งกล้องหน้านี่แต่กล้องหลัง เดี๋ยวแม่ส่องดูก่อนว่ามันกี่นาทีแล้ว เอามาใกล้ๆแม่สิ อ๋อ มันจะ8 นาทีแล้วเหรอลูกเดี๋ยวก็8 นาทีแล้วเออ ส่องแถวไอ้ตรงตะมุตะมิที่รถแม่ด้วยน่ะเอาส่องลงไป แม่เป็นรถการ์ตูนไง สมัยแม่เป็นเด็กวัยรุ่นน่ะ แม่ซื้อรถ Honda Super Cub เขาก็ว่าแม่รถการ์ตูนนะแม่ติดไอ้นั่นน่ะ เสรีภาพบ้าง Love Peace อะไรนั่นน่ะแล้วก็การ์ตูนเนี่ยจะเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วอ่ะ นี่ก็ยังมีตะมุตะมิแล้วทางนู้นอะไรนะไปลองเลย เออมานี่เลยลูก เดี๋ยวแม่จะดูกี่นาทีแล้ว เดี๋ยวจะ โอเคลูกมันครบละ มาปิดกดสีดำมาลูกกดหันไปทาง เออเนี่ยกดเลย